ก็สวัสดีนาๆนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธี ผูกเบ็ดใส่ตะกร้อนะครับ ว่าผูกยังไงยาวประมาณไหนนะครับ อันนี้ผมก็จะผูกประมาณ 3 นิ้วนะครับ วิธีผูกก็ สอด สาย PE เข้าไปในตะกร้อนะครับ แล้วก็เหลือไว้สั้นๆนะครับ ประมาณนี้ จากนั้นก็ ม้วนรอบนะครับ ประมาณ 5 รอบนะครับ ม้วนรอบอีกสายตัวหนึ่งนะครับ ประมาณ 5 รอบ 4 5 จากนั้นก็ สอดนะครับ สอดจากด้านหลังมานะครับ ก็จะมาโผล่ด้านหน้า จากนั้นก็ สอดพับลงไปนะครับ อีกรอบหนึ่งประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็ดึงนะครับ ค่อยๆแต่งนะครับ ค่อยๆลูด กะว่าความยาวประมาณ 3 นิ้วนะครับ 3 นิ้วเรา ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ จากนั้นก็ดึงให้แน่นครับ ประมาณ 3 นิ้วนะครับ กำลังพอดีนะครับ ไม่เกินนี้นะครับ เบ็ดที่ใช้ผมใช้เป็นจินุนะครับ 0.5 นะครับ 0.5 น้ำหนักเบานะครับ เบาเล็กปลาไม่ระแวงนะครับ สำหรับน้าๆท่านไหนที่ อยากตกปลานะครับ แนะนำ ใช้เบอร์ 0.5 0.8 และเบอร์ 1 นะครับสำหรับปลานิลนะครับ ตะกร้อตัวนี้ก็เป็นตะกร้อขนาด 2.5 เซนนะครับ ตะกร้อตายนะครับ ผูกเบ็ดก็ประมาณ 2 ดวงนะครับนาๆ ปลาจะได้ไม่ระแวงนะครับ สอดเข้าไปนะครับ จากนั้นก็เหลือไว้สั้นๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เกี่ยวประมาณ 5 รอบนะครับ ม้วนประมาณ 5 รอบ จากนั้นก็สอดนะครับ แล้วก็สอดลงอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อจะได้แน่นหนานะครับ ก็ค่อยๆแต่งนะครับ ไม่มีหลุดนะครับ มัดแบบนี้ครับ ไม่มีหลุดแน่นอนกล้า confirm นะครับ ประมาณ 3 นิ้วนะครับ จากนั้นเราก็ค่อยตัดแต่งนะครับ แล้วก็ ลนไฟนะครับ ตัดไม่ต้องสั้นมากนะครับ เดี๋ยวเราจะลนไฟนะครับ ไว้ประมาณนี้ก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนสายชิ่งหน้าผมก็ใช้ประมาณ 1 ฝ่ามือนะครับ เห็นไหมครับ 1 ฝ่ามือนะครับ ลักษณะเบ็ดออกมาก็จะได้ประมาณนี้นะครับ สำหรับน้าๆท่านไหนเป็นมือใหม่ก็ ลองไปผูกดูได้นะครับ ขอบคุณครับ